ใครจะดื่มก็ดื่มน้ำ standby อยู่ด้านหลัง ใครจะดื่มก็ดื่ม ไม่ดื่มไม่ว่ากัน มีเวลาประมาณห้านาที มันหมดเท้า เร็ว เร็วเร็ว
กินน้ำก่อน
ว่าไง ฮะ
ไม่ชา
ไม่ชาเหรอ แล้วไงต่อคราวนี้ พูดมาสั้นดิว่าจะไงต่อ
สู้ครับ
ขึ้นมาดิ
ครับลุกเลย ไป
ไป
เกิดอะไรขึ้นกับน้อง นักเรียนใหม่คนนี้พี่
เนื่องจากสภาพร่างกายในการรับน้องครับ อากาศด้วยแล้วก็สภาพร่างกายของตัวผู้เข้ารับการฝึกด้วยนะครับ ทั้งกดดันและจิตใจแล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่ครูสร้างขึ้นมานะครับถ้านักเรียนเอง ไม่สามารถที่จะ เอาชนะใจตัวเองครับก็ต้องเป็นสภาพอย่างที่เห็นแต่ถ้าเกิดนักเรียนฝืนฝืนที่จะทำฝืนที่จะสู้ผมว่าตัวอย่างก็มีข้างหน้าเห็นคนส่วนใหญ่สามารถผ่านไปได้ครับ ตอนนี้เราก็ ต้องการพัฒนาคนผลิตคนไป ใช้งานดังนั้นแล้วถ้าใครไม่สามารถผ่านเกมผ่านสถานีผ่านสถานการณ์ที่ครูกดดันหรือว่าสร้างขึ้นมาก็ต้องเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เราฝึกคนไปทำงานเราต้องเน้นความปลอดภัยด้วยครับไม่ใช่ต้องการมากดดันให้เขาออกไปตามเกมแต่มาตรฐานเรามีนะครับ
ก้าวยาวก้าวยาว ก้าวยาว ก้าวยาวเนี่ย ไปแล้วพี่ ลองขึ้นดู ดู ลองขึ้น
ขวาซ้ายไป
ลุกขึ้นมานั่งก่อนลุกขึ้นมานั่ง ลุกขึ้นมานั่ง
มาเดินมา
นั่งถ้าไม่ไหวก็ยอมเรียน ทีหน้ามาใหม่แค่นั้นเอง เอามือจับไว้จับไว้ออกไป ไปขยับไป ไปก้าวไปทีสองมือได้มึงจับมือเนี่ยมันจะอยู่ไหมแล้วของอ่ะ เออ เป่าเดี๋ยวเข่าพังอีก
มีน้ำ standby อยู่ด้านหลัง ใครจะดื่มก็ดื่ม